สวัสดีครับ อยู่ในเกม Would War Polygon ครับ ก็ ไม่มีอะไรมากเกมนี้ก็เป็นเกมนอกกระแสนะ ซึ่ง มันไม่ค่อยมีอะไรทำแล้วอะแล้วก็มาเล่น Would War Polygon แทนนะครับนะนี่ก็จะเป็นบอสด่านแรกนะครับ โอเคเข้าไปแล้วหลังจากนั้นก็ พระเอกกับเพื่อนนะครับ อันนี้ขอ spoil นิดนึง พระเอกกับเพื่อนเนี่ยเข้าไป น่าจะเป็นโบสถ์โบสถ์ร้างมั้งไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยก็จะมีตัวเนี้ยนะครับ เมื่อกี้เป็นบอสนะ มันมันชื่อว่ากัปตันนาซีเหรอวะ ไม่รู้อะแต่กูเรียกว่ากัปตันนาซีแล้วกัน ดูเหมือนว่าพระเอกกำลังจะสงสัยอยู่นะ แล้วก็นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำพุ่งมาเลยนะเนี่ย มึงอีกแล้วใช่ไหม โอเค นั่นไงเรียบร้อยโอเคครับ เราก็ทำการรอก่อนถ้าเกิดมันไปหยุดที่สีเขียวแล้วก็จัดการเลยเอาไม่ได้ success โอเคนั่นแหละเรียบร้อยอี้ตามันแล้วก็พยายามเล็งที่หัวเข้าไว้นะครับ พยายามเล็งที่หัวเข้าไว้นั่นแหละนะเฮ้ย แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ เนื้อเรื่องนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องด้วยนะเฮ้ยเรียบร้อยโอเค แล้วก็ เอาโล่ฟาดแม่งเลย ซึ่งเกมนี้ไม่รู้เป็นอะไรอีกแล้วนะครับ เสียงในเกมไม่มีอีกแล้วนะ โอเคมันก็พูดกันภาษาอังกฤษผมก็แปลไม่ออกเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ โอเค นะนี่ผมก็เปิด เอฟ พี เอส เอาไว้ด้วยนะ โอเคแล้วก็นั่นไงครับเคิร์สเคิร์สตัวนี้เลยไอไอชุดดำอ่ะ หัวหน้าใหญ่เลยนะครับ เราจะเจอมันในด่านสุดท้ายนะ ไอเคิร์สเนี่ยตัวนี้นะครับไอใหญ่ๆตัวเนี้ยนะอ้าวแล้วมันก็ฆ่าเพื่อนเราตาย เขี่ยแล้วไง เอ้าแม่งยิงไม่โดนสักนัดไอ้เหี้ย นั่นแหละก็หนีไปเรียบร้อย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ เนื้อเรื่อง การปราบบอสนะครับ ก็จบนะครับด่านแรกเดี๋ยวเดี๋ยวกด stop วิดีโอก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวโฆษณามันเด้ง เรียบร้อยครับแล้วเราก็มาถึงด่านสองกันนะครับ นะครับด่านสองเนี่ยเราก็จะได้เล่นเป็นทหารโซเวียตนะครับ นามว่าเวทเทอรี่เหรอวะไม่แน่ใจแล้วก็มากับซาชานะครับ โอเคนะมาถึงตรงนี้ แต่ว่ายังไม่ถึงการปราบบอสก่อนตอนนี้นะครับขอเคลียร์พวกทหารเยอรมันก่อนนะครับ ทหารลูกกระจอกพวกนี้นะครับ นั่นแหละเรียบร้อย <coughs> แล้วไงต่อวะ ไปตรงนี้แล้วไงต่อ โอเคแล้วแล้วมาถึงบทบทสนทนาอีกแล้วโอ้ นะครับ เฮ้ยเชียร์แล้วไง ก็คือวิทเทอรี่เนี่ยได้ตาม ตัวเคิร์ดนะครับ ตามตัวเคิร์ดจนเคิร์ดอ่ะมันจนมุมนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ มันก็พูดถึงอาวุธ สุดโคตรแข็งแกร่งอย่างรถถังเชี่ยนี่โอ้โหทัพทหารโซเวียตตายไม่ทันตั้งตัว นะครับ โอเค โอ้โหแม่งโคตรใหญ่ชิบหาย แม่งใหญ่กว่าของกูอีกโอเคนะครับ แล้วเราก็ต้องมุ่งหน้าไปนะ ตอนนี้นะครับ นะครับมุ่งหน้าไปมุ่งหน้าไปอย่างเดียวมุ่งหน้าไปอย่างเดียวอย่าเพิ่งตอบโต้พวกทหารเยอรมันนะครับ โอเคนะครับเราก็จะมาเจอกับบาซูก้า โซเวียตบ้านพ่อใช้บาซูก้าเหรอไอ้เหี้ย คำถามที่ผมสงสัยมากเลยปกติเขาใช้แต่ พี ที อาร์ ดี นะเว้ยแต่นี่มึงเล่นใช้บาซูก้าของอเมริกาได้ไงวะไอ้เหี้ย กูคนหนึ่งเลยที่สงสัยมากเลยเอ้ย นะครับ โอเคเราต้องรีบหนีแล้ว แล้วพยายามเคลียร์พวกทหารเยอรมันด้วยนะครับช่วงนี้ แม่งมาบ่อยเหมือนกันนะเราโอเคนะครับพยายามสอดส่องดูว่าทหารเยอรมันอยู่ไหมนะครับ โอเคไม่อยู่ ยิงเข้าไปด้านบนนั่นแหละ เหี้ยมันก็ยิงอยู่ได้เนาะ แล้วก็มาตรงนี้นะครับไปเอาบาซูก้าอีกโอเค ชึบ แล้วก็ยิงหน้าตรงนี้ ตรงนี้มั้ง นี่ไงเรียบร้อย พยายามเคลียร์พวกทหารเยอรมันด้วยนะ พวกมันแม่งโคตรเยอะเลยว่ะโอเค reload กระสุนก่อน ก็วิ่งมาตรงนี้นะครับ วิ่งมาตรงนี้นั่นแหละ แล้วก็มาเจอกับบาซูก้าอีกแล้วโอ้ยมึงจะยิงอะไรนักหนา เรียบร้อยโอเค เรียบร้อยนะครับไปกันนะครับ โอเค ยิงตรงนี้ต่อหน้าเป็นด้านบนสุด ไม่ใช่ แม่งตรงไหนวะไอ้เหี้ย โอเคนั่นไงแม่งโคตรเล็กมากเลย <coughs> เรียบร้อยครับรถถังยักษ์ของเยอรมันโดนทำลายนะครับ เย่ แล้วก็เป็นชัยชนะของฝั่งโซเวียต ไอ้เหี้ยเคิร์ด เรียบร้อยครับเคิร์ดยิงซาชาตายโหง <laughs> เออ นะครับแล้วทหารโซเวียตเนี่ยแม่งไม่ยิงตั้งแต่แรกนะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งยิงตอนมันไปเครื่องบินแล้วอ่ะ อือ ไม่นะ เรียบร้อยครับ <laughs> จบ <laughs> เป็นการจบที่เรียกได้ว่าเศร้ามากๆเลยเศร้าแล้วก็ อินมากๆด้วยนะครับ โอเคครับ นั่นไง ตัวนี้น่าชื่อว่าเอออะไรวะ ชื่ออะไรแล้ววะลืมชื่อแล้วนะครับโอเคนะครับ วิธีปราบมันนะครับก็คือพยายาม พยายามยิงตรงที่ mark สีแดงมัน mark ไว้นะครับ นะครับ เพื่อทำให้มันเสียจังหวะนะครับเนี่ยมันก็จะยิงปืนไฟแบบนี้นะครับ นั่นแหละนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นวิธีการต่อยครับ ให้เราพยายามแบบ หาจังหวะนะครับ ตอนตอนที่มัน cooldown นั้นเนี่ยนะครับ พยายามลอบเข้าไปยิงตรงแถวหลังมันนะครับ มันคือจุดอ่อนของตัวนี้นะครับ นั่นแหละครับ เรียบร้อยนะ จบด่านครับ ง่ายๆ very easy มากเลยครับสำหรับตัวนี้ แต่อาวุธปืนของคุณนั้นจะต้องมีประสิทธิภาพสูงนะครับ นั่นแหละ โอเคครับ และนี่ก็คือ จบภารกิจการปราบบอสบทที่สามนะครับ หรือด่านสามนั่นแหละเรียบร้อยครับ เละเป็นขี้เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกของเราก็นั่งรอความตายอยู่ครับ เพราะว่าแบบ ในอีกสิบวิเนี่ยระเบิดอ่ะ มันก็จะระเบิดออกแล้วนะครับ นะครับ สาม สอง หนึ่ง ระเบิดหยุดทำงาน ไม่รู้มันเป็นระเบิดหรือว่าเป็น เป็นจรวด เป็นขีปนาวุธอะไรไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็คือมันก็จบด่านนี้นะครับ เรียบร้อยนั่นเองนะ ก็สำหรับด่านนี้นะครับ ก็จะเป็น chapter สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ย พอดีนะครับ ผมลืมไอ้นี้เอาไว้นะครับ ผมลืมเปลี่ยนเป็นการแบบอัดทั้งไมค์อัด ทั้งเสียงในเกมนะครับ ผลที่ได้ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็เลยต้องมาพากย์เสียงเองนะครับ อันนี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันหลังจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะ โอเคครับ ก็มาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือ พยายามฆ่าเคิร์กนะครับ เพราะว่าเคิร์กมันจะหนีนะในด่านเนี้ยนะครับ ตามเนื้อเรื่องเนี่ย แต่เรียกได้ว่าฆ่ายากมากเลยนะสำหรับเคิร์กเนี่ย เพราะมันมีตัว Flamethrower นะครับ แล้วก็พวกทหารทหารลูกกระจอกนะครับ ที่ตามราวีรบกวนเรานะครับ ก็พยายามยิงพยายามแบบ เขาเรียกว่าแบบ ไม่เชิงจุกอะนะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าจุกหรือเปล่า พยายามแบบหมุนตัวเป็นวงกลมนะครับ พยายามแบบ ให้เคิร์กมันมึนนะ แล้วก็เรียกได้ว่าโคตรยากอะต้อง ต้องพึ่งโฆษณานะครับ พยายามดูโฆษณาบ่อยๆนะ เพื่อเพื่อเป็นทางรอดนะครับ แล้วก็ต้องเตรียมยามาเยอะๆด้วยนะ นะครับ เนี่ยมันก็จะเริ่มยิงลูกจรวดแล้วนะครับ และสิ่งที่รบกวนเรามากที่สุดก็คือพวกทหารลูกกระจอกกับ ไอ Flamethrower นะครับ Flamethrower คืออะไร Flamethrower ก็คือไอตัว ไอตัวถือปืนไฟอะนะนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยคือแบบเลือดผมก็เหลือน้อยนะครับ ผมก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะด่านนี้ให้ได้นะครับ ทั้งพยายามสาดกระสุน พยายามแบบ จัดการพวกลูกกระจอกของไอเคิร์กนะครับ เรียกได้ว่าลูกกระจอกของมันนะไม่ใช่ ไม่ใช่ย่อยๆเลยนะ โดยเฉพาะไอ้ Flamethrower นะ Flamethrower นี่คือแบบแม่งโหดสัตว์ชิบหายนะครับ ตอนนี้เอาปา smoke ไปแล้ว โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เลือดผมก็เหลือน้อยอีกแล้วนะครับ ไอ้เคิร์กมึงตายแน่นั่นแหละครับ เรียบร้อยนะครับ ผมก็พยายามยิงไอ้เคิร์กนะครับ ไอ้เคิร์กแม่งไม่ระคายผิวเลยหรือไงวะแม่งยิงไปกี่นัดต่อกี่นัดแล้วเนี่ยกูไม่เข้าใจมึงจริงๆนะครับ ไอ้เคิร์กแม่งโหดอะนะครับ บอกเลยนะ คน คนที่จะเล่นเกมนี้ได้นั้นต้องรับนะครับ โฆษณาที่มันเด้งบ่อยนะครับ ต้องรับให้ได้ดินะ แม่งเด้งบ่อยจริงเกมนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ smoke กับยาของผมหมดแล้วนะครับ ที่เหลือก็ดูโฆษณานะครับ นั่นแหละ เรียบร้อยตายโหงนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็กดดูโฆษณานะครับ ที่ผม stop คลิปสักแป๊บหนึ่งนะ ก็คือผม ดูโฆษณานั่นเองนะครับ จังหวะนี้เนี่ยผมก็ได้จัดการไอ้เคิร์กโดยการแบบหมุนรอบเป็นวงกลมตามระเบียบ แล้วไอ้ตัวปัญหาก็คือแม่งอยู่ด้านบนด้วยนะ ตัวปัญหาไม่ใช่ตัวอะไรหรอก ไอ้พวกทหารเยอรมันเนี่ยแม่งก็ยิงกูอย่างเดียวเลยเว้ย โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมใกล้ตายอีกรอบแล้วนะ ผมก็เลยทำการกดดูโฆษณานะครับ นะ ก็ได้มาประมาณนี้แหละนะครับ ไอ้เหี้ยแม่งจะตายกี่รอบวะกูนะครับ กดดูโฆษณาอีกรอบ ไล่ Flamethrower มึงก็ยิงกูอย่างเดียวเลยเฮ้ยแม่ง โอ้โห ไล่ยิงผมอย่างเดียวเลยนะไอ้ Flamethrower อะนะครับ ระหว่างนี้นะครับ ผมก็ใกล้จะเอาชนะไอ้ไอ้เคิร์กได้แล้วนะครับ นั่นแหละครับ เรียบร้อยนะครับใกล้ละแล้วหลังจากนั้นผมก็สลับเป็นปืนพกนะครับ แล้วก็อีกไม่กี่วินาทีนั่นแหละครับ ไอ้เคิร์กเรียบร้อย นะ โอเคสองคนนี้ก็กำลังจะฆ่าไอ้เคิร์กแล้วนะครับ นี่สำหรับไทเลอร์นะครับ นั่นแหละ แล้วก็สำหรับซาชาด้วยนะเว้ย โอเค เฮ้ยอยานั่นแหละครับสองตัวนี้ยิงไอ้เคิร์กตายโหงเลยนะครับ แล้วก็ไอ้เคิร์กก็นอนนอนแอไปตามระเบียบสิครับรอเหี้ยอะไรนะครับ แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ไอ้สองตัวนี้นะครับก็ นะครับ พูดคุยสนทนากันนะครับ นะ แล้ว แล้วก็นะครับ มันก็บอกว่าจะกลับบ้านเกิดของมันแล้วนะครับ แล้วก็ซาชาเนี่ยความจริงอ่ะซาชายังไม่ตายนะครับ แล้วก็นะ มันก็พูดกับพระเอกวันนี้นะ แล้วก็อันนี้กูแปลไม่ออก <laughs> ภาษาอังกฤษผมเกรดสองเองนะแกแปลไม่ออกหรอกเออนั่นแหละนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ไอ้สองตัวนี้นะครับ ก็คือไทเลอร์เออไม่ใช่ไทเลอร์เจมพระเอกชื่อว่าเจมนะครับพระเอกฝั่งอเมริกานะครับ แล้วก็พระเอกฝั่งโซเวียต เจมกับวิกตอรี่นะครับ ก็ได้จับมือกัน แล้วก็กลับบ้านเกิดของตัวเองนะครับ ก็เป็นอันจบเนื้อเรื่องแล้วก็การปราบบอสสี่ด่านเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ